สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 177 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร 0845962005 ค่ะ โทร 0845962005 ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้าน พระเช่าเหมารวมนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละ600 บาทนะคะ องค์ละ600 บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ พระน้องเป็นพระบ้านพระบ้านพระเช่าเหมารวมนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ องค์ที่1นะคะ องค์ที่1ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะ องค์ที่2ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ คราบเก่าๆเต็มองค์แบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ลงรักจุ่มทองมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ด้านบนค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมานะคะ องค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่1นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ด้านข้างค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ600 บาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่1นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่1นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ลงรักจุ่มทองแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6ค่ะ พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่2นะคะ องค์ที่1แถวที่2นะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2แถวที่2นะคะ พระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ พระผงเนื้อดินแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ ใต้ฐานนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่2นะคะ พระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พระผงสุพรรณนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่4แถวที่2นะคะ พระรอดนะคะ พระผงนะคะ พระรอดนะคะ พระผงเนื้อดินนะคะ พระรอดนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่5แถวที่2นะคะ องค์ที่5แถวที่2นะคะ พระผงพิมพ์นางพญานะคะ พระผงพิมพ์นางพญานะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ ใต้ฐานค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ พระผงพิมพ์นางพญานะคะ พระผงเนื้อดินแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6ค่ะ พระซุ้มกอนะคะ หน้า งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะใต้ฐานนะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่7นะคะองค์ที่7แถวที่2นะคะพระรอดนะคะพระรอดนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะพระผงเนื้อดินแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่8นะคะองค์ที่8แถวที่2นะคะ พระผงเนื้อดินนะคะพระผงพิมพ์นางพญาแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาททุกองค์เลยนะคะ600บาททุกองค์เลยค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่9นะคะองค์ที่9แถวที่2นะคะพระซุ้มกอนะคะด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะเนื้อพระผงเนื้อดินแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่1นะคะองค์ที่1แถวที่3นะคะ องค์ที่1แถวที่3นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะองค์ที่1นะคะองค์ที่1ค่ะโรงยาสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โรงยาสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ ลำลึกบารมีนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อโค้ด89นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์ที่2นะคะ องค์ที่2แถวที่3นะคะ องค์ที่2แถวที่3ค่ะ พ่อท่านคิงนะคะ พ่อท่านคิงนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญพ่อท่านคิงนะคะ อายุครบ93ปีนะคะ วัดถุงทองนะคะ วัดถุงทองนะคะ นครราชสีมานะคะ ขอโทษทีนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ พศ2521นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังมีอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่3นะคะ พระกิ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่3นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดหน้าใหญ่พิมพ์เตารีดแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทวดหน้าใหญ่พิมพ์เตารีดแบบนี้นะคะ เหรียญหนักๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ อาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่3นะคะ องค์ที่5แถวที่3นะคะ พระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อทองนะคะ วัดเขาตะเขานะคะ พระกิ่งหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะคะ ด้านข้างค่ะ วัดเขาตะเขานะคะ เพชรบุรีนะคะ 15 สิงหา 16นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ใต้ฐานนะคะ ตรงนี้มีกิ่งนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6แถวที่3นะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ มีรอยจานที่มือแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ องค์ที่7นะคะ องค์ที่7แถวที่3นะคะ พระครูกัลยา ธรรมพรนะคะ พระครูกัลยาณธรรมพรนะคะพ.ศ. 2532นะคะ องค์นี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบอกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่8นะคะ องค์ที่8แถวที่3นะคะ หลวงพ่อไป่นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไป่นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไป่นะคะ หลวงพ่อไป่ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4แถวที่1นะคะ องค์ที่4แถวที่1ค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหน้านะคะ ลงยาสีทองมาแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบอกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะ องค์ที่2แถวที่3นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ ตำบล นายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะพศ2518นะคะ 2518ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ องค์ที่3แถวที่4นะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคา600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ องค์ที่4แถวที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่4ค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงองค์ที่4หลวงปู่ศรีนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเดิมๆแบบนี้นะคะ องค์นี้น่าจะเป็นกระไหล่เงินนะคะ กระไหล่เงินนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่4นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะคะ 2468นะคะ 2468ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะพศขอโทษทีนะคะ2469นะคะ 2469ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันค่ะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์ อุโบสถนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่4นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อกันค่ะ องค์ที่6นะคะ องค์ที่6ค่ะ หลวงพ่อมุมนะคะ หลวงพ่อมุมนะคะ กนกข้างแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ หลวงพ่อมุมนะคะ หลวงพ่อมุมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อายุ98ปีค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อายุก็89 ปีนะคะ89 ปีนะคะพ.ศ. 2517 นะคะ วัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะหลวงพ่อมุมนะคะหลวงพ่อมุมค่ะ องค์ที่7แถวที่4นะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดเขา วัดมะขามเท่านะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดมะขามเท่านะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2567นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่8นะคะองค์ที่8แถวที่4นะคะพระครูสังวราภิวัฒน์นะคะพ.ศ. 2518นะคะด้านหลังค่ะ สร้างอุโบสถ กับวัดบ้านเก่านะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่5นะคะองค์ที่1แถวที่5ค่ะท้าวสุรนารีนะคะหลวง เหรียญย่าโมนะคะเหรียญข้าวหลามตัดย่าโมแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ องค์ที่2แถวที่5นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องตอบคำว่าแดงด้วยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะครบ30 ปีนะคะที่ระลึกรับราชการครบ30 ปีนะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงค่ะ องค์ที่3แถวที่5นะคะ องค์ที่3แถวที่5เหรียญเซียนแปะโรงสีนะคะเหรียญเซียนแปะโรงสีนะคะ ด้านข้างนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้มีโค้ดภาษาจีนด้านข้างแบบนี้นะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาทนะคะ600 บาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ องค์ที่4แถวที่5นะคะพระวิจายามุนีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ วัดอุตตมารามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ องค์ที่5นะคะ องค์ที่5ค่ะ องค์ที่5ของแถวที่5นะคะ ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระครูวิสุทธิ วงศาคณาจารย์ ถามเนร หลวงพ่อแช่มนะคะ หลวงพ่อแช่มค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์ที่6นะคะ องค์ที่6แถวที่5นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ 23 ตค17นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600บาทนะคะ600บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะ องค์ที่7นะคะ องค์ที่7แถวที่5ค่ะ พระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะ พระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นหูเมตตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หูตาจมูกปากสวยๆเลยค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ ที่ระลึกในพิธีพุทธาภิเษกนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ 2517นะคะ พ.ศ. 2517ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่8นะคะ องค์ที่8ค่ะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมค่ะด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพศ2467นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา600 บาททุกองค์เลยนะคะ600 บาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่9นะคะ องค์ที่9แถวที่5นะคะ พระ เหรียญ25 ศตวรรษนะคะ พระเหรียญ25 ศตวรรษนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคา600 บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ EP นี้เป็น EP ที่177นะคะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใด หรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ